โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผมใน League of Legends นะครับ สวัสดีชาว LL ทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมเล่นเป็นตำแหน่งนาซาดนะครับ นาซาด top lane ฝั่งนู้นเป็น top คามิว ยับ บอกเลยว่ายับ ช่วงนี้ก็มีโรคโควิดนะครับ ก็ต้องอยู่บ้านนะครับ เล่นเกมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็อยู่กับ channel ผมนานๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบจากไปไหนกันไกล เหมือนแช่ง พูดเหมือนแช่ง แต่ไม่ได้แช่งครับ ด้วยความหวังดีจากเจ้าของ channel JUMI นะครับ เล่นแบบ safe ๆหน่อยแล้วกัน ถ้าผมไม่ safe นี่ผมโดนแน่ ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว มันควรจะเอาผมหน้าดูคามิวเนี่ย ดูดิ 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 โอ้โห ให้ตายเถอะ ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้ นะ เดี๋ยวเรารอท้ายเกมก็ได้นะ แต่แบบ โอ้โห แต่ต้นเกมผมแบบฟาร์มไม่ได้แน่ ดูจากทรงแล้วอะ คามิวกดผมแบบแน่นอน ไม่เหลือหรอก ผมเป็นตัวที่ต้นเกมที่ทำสกกระเบืออะไรไม่ได้เลย นอกจากยืนดูคลิปตายแบบต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ย เศร้าใจพูดแล้วจะร้องไห้ เฮ้ย อู้มีโล่ด้วยเหรอ อู้เกินไปเปล่าวะเนี่ย ให้ตายเหอะ เกินไปเปล่าวะ โอ้ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ โอเค เราจะฟาร์มแบบเนิบๆนะครับ เราจะ feed creep ถ้าผมไม่ feed creep นี่ผมบอกเลยว่าผมลำบาก บอกได้เลยคำนึงว่าผมลำบากมาก หูหูหู แรงอยู่เด้อแรงอยู่เด้อ อันนี้ โอ้ย creep ไปไหนแล้ววันนี้เร็ว โมโม โอเค หูยมันวงกว้างอยู่นะนี่ รถไม่ได้นะ ผมแบบผมต้องยอมเสียเลือดอะถ้าผมแบบต้องเอารถอะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วแบบ มาดิ ผมต้องเอารถให้ได้ อู เบบี้ ผมลืมปักหวาดแบบทุกคน <laughs> เฮ้ยเพื่อนไม่นะ The best กูตายไปแล้ว โอ้โห ไม่น่าเลย ผมจะออกเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะออกเป็นดาบมาก่อน แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะไปหวดมันกันครับ เราจะไปกระทืบคามิว ถึงแม้ว่าผมจะไม่แทงก็ตาม ผมจะไม่กลัวมัน เรามีดาบในตำนานละ เฮ้ย โอ้โห ฟาดผิด ฟาดใครกับบอลูนี่ ต้องแฟดมาทุกคน ความหิวมันครอบงำผมอะ กิเลสมันครอบงำผมทนไม่ได้ <laughs> กิเลสครอบงำทนไม่ได้ ไม่โดนเวอร์ <laughs> แค่นี้มันยังหนีเลยให้ตายเหอะอะไรวะ ฟิตคีฟฟิตคีฟฟิตคีฟ ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อฟิตคีฟ โอ้ teleport ไปล่างนี่เอง ทำไมฉันไม่ทันดู I am sorry สีดาเพื่อนเราไม่มี teleport อะ โอเคในเมื่อมัน teleport ไปล่างแล้วเราจะไม่ให้การ ตายของเพื่อนเราสูญเปล่าเราจะฟาร์มต่อไป แหมบังอาจมากลงไปข้างล่างกันหรือ ได้ ฟาร์มยาวๆบอกเลยเราจะไม่ให้การตายของเพื่อนเราสูญเปล่า เราจะไปตบเด็กแบบไม่รอช้านะครับ โอเค เจอกันคามิวบอกเลย <laughs> ไม่กลับหรอก <laughs> นี่ไง หน่อยแน่บังอาจมาก หนีกูไปเลนล่างงั้นหรือ มา ผมไปกวอมวิกเถอะ ความหิวนี่มันคืออะไรกันเพื่อนเล่นบนหายเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น มาแล้ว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  ต่อยมานาไม่มีเลยตอนนี้อย่างแบบอย่างโล้นอะ ไม่โอ้โห ให้ตายเถอะ ความแรงนี่มันคืออะไรกัน ถอยถอยใจเย็น มานาบ่มี โอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน สุดยอดสุดยอดกูแทงไม่ได้กูไม่มีเลือด ไปเลยยาวๆเลย เฮ้ย โหมันไม่มีนั่นแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น มันเพื่อนกูเลือดร้อนจังวะ <laughs> โคตรแบบเดือด จะขึ้นเป็นเกาะเวทต่อแล้วไม่ไหวจริง <laughs> ไม่ไหวจริง โอเคฝั่งนั้นได้มังกรไป2ตัวเดียวเหรอเอาฝั่งเราได้มา2ตัว <laughs> เพิ่งเห็น เออ เออ โอ้โหเพื่อนไม่ตามงี้ก็ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ โอ้ตามกันยากอะทีมเราอะบอกเลย ถอยเลยถอยเลย ไม่ไหวจริง เล่นยากอะเพื่อนเรามันแบบไม่ค่อยตามอะ แปลกๆมากเลยอาคาริกอะ คือแบบมันไม่ตามอะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือเฮ้ยเฮ้ย เฮล โอ้โหกลับเถอะเอสเรียวกลับเถอะกลับเถอะ ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอกเอสเรียวเลือดโคตรโลมาก เอดีเราเลือดโลนี่ตายไวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้จังหวะนี้มันเหลืออีก3ตัวเหรอ เอาเลยเอาเลยเอาเลย รอไว้อยู่ เรียบร้อย โอ้เนี่ย โหฟรีไป จริงๆ ฝั่งนู้นมันฟรีมากๆเลย ฟรีแบบฟรีมากๆเลยฝั่งนู้นอะ <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ก็ยังฮาเลยวะอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะ ต้องค่อยๆเคลียร์ไป ล้วงหน่อย ล้วงมันแหละสวยกราม แค่นี้ มีแค่นี้แหละเพื่อนมันไม่มีอะไรแล้วเข้าใจปะ ไปจบเลย วัยรุ่นละใจร้อนไม่ไหว จบ <laughs> รีบจบเถอะเดี๋ยวมันพลิก ฟาดทีเดียวแตกเลยครึ่งหนึ่ง